ผมเจอคนหนึ่งล้าน slap หนึ่งล้าน slap โว้หนึ่งล้าน slap นี่มาจากไหนเนี่ย เฮ้ย เป็นไปไม่ได้หนึ่งล้าน slap เอ เอฟ เค เฮ้ย ไม่จริง ทำไมถึงหนึ่งล้าน slap ขนาดนี้ โอ้ my god แต่เราไปดูเขาจริงๆนะ เราไปดูเขาจริงๆ เขาทำอะไร เอ เอฟ เค อย่างเดียวไม่ได้ นี่เข้ามาก็มา เอ เอฟ เค ไหมแค่เข้ามาอวดเก่งอะไอ้น้อง <laughs> เบลอดูดิดูอันดับก่อนไปหนึ่งครับ อันดับ ดูสิ มีชื่อเขาด้วย โอ้ย นั่นมันชื่อเขาเลย ทำไมเขาเลขเป๊ะพอดีอะ มันแฮกเหรอ เขาไปแฮกมาเหรอ ฮะ เขาไปแฮกมาแล้วเนี่ย ดูดิ จริงอาจจะแฮก <laughs> คิดว่าแฮกไหมคุณผู้ชม ก็คอมเมนต์กันนะครับ